สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ของป้านาถที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีค่ะวันนี้คลิปวิดีโอนี้ นำเสนอเหรียญแผงนะคะ เหรียญและก็ธนบัตรที่ใส่แผงใส่กรอบนะคะ เริ่มต้นจากธนบัตรแบบที่ 9 แบบที่ 9 1 บาทจะมีเห็นไหมคะเลขเราตอง 1 1 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาทและ 100 บาทนะคะ ราคานะคะ 1,200 บาทค่ะ ธนบัตรผ่านใช้แต่ยังสวยนะคะ ผ่านใช้สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ จะโชว์สองแผงคู่กัน โชว์ด้านหน้าและโชว์ด้านหลังให้เห็นชัดเจนนะคะ ค่ะ ราคา 1,200 บาทค่ะ แนะนำให้ซื้อเป็นคู่นะคะ ซื้อเป็นคู่ จะได้เห็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ สนใจติดต่อไลน์ป้านาถนะคะ 0626272555 เพิ่มเพื่อนมานะคะ พิมพ์ข้อความไว้ต้องการอะไรนะคะ มาชมต่อค่ะ ต่อไปก็เป็นเหรียญนะคะ เพราะวันนี้ป้านาถนำแผงธนบัตรมาแค่2แผง อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ที่ระลึก เหรียญที่ระลึกในเหรียญกษาปที่ระลึกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญ10 บาทนะคะ 10 บาทที่ระลึก รุ่นแรกก็จะเป็นนิกเกิลนะคะ นิกเกิล เลิกผลิตก็จะมาเป็น 10 บาท 2 สี นิกเกิลทั้งหมดเขาจะมี 47 วาระนะคะ ส่วน 10 บาท 2 สีจะมีด้วยกันทั้งหมด 61 วาระเนี่ยค่ะ10 บาท 2 สี 61 ราคา 61 วาระ ราคาที่ป้านาถขายนะคะ 2,500 บาทค่ะป้านาถให้ชมเหรียญชัดๆนะคะ น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะอีกหน่อยจะไม่เหลือให้เราเห็นแล้วนะคะ ตอนนี้เหรียญของรัชกาลที่ 9 เริ่ม ถูกหลอมทำลายแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ความทรงจำนะคะ ถ้าท่านใดเก็บได้ก็เก็บไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาที่หาไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใส่กรอบด้วยนะคะ ใส่กรอบใส่แผง แบบนี้เลยค่ะ ไม่ใส่กรอบก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใส่กรอบก็มี ไม่ใส่กรอบก็ราคาลดลงไปค่ะ ตาม ราคากรอบนะคะ อันนี้จะเป็น 10 บาทนิกเกิลนะคะ 10 บาท 10 บาทนิกเกิลจะมีทั้งหมด 47 วาระค่ะ 47 วาระนะคะ ที่แพงสุดก็จะเป็นปีนี้แหละค่ะต้นไม้รองลงมาก็จะเป็นลูกเสือค่ะ ลูกเสือตอนนี้ก็ซื้ออยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 700 บาทค่ะโดยประมาณนะคะลูกเสือส่วนปีต้นไม้ก็จะอยู่ที่ ไม่ถึง 2,000 แหละค่ะต่ำลงมา 1,600 1,700 1,500 อะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยงามแล้วแต่คนซื้อคนขายแหละค่ะ นะคะอันนี้20 บาทค่ะ20 บาท20 บาทก็จะมีเหรียญแรกคือเหรียญเงินนะคะ3รอบเป็นเหรียญเงินนะคะแล้วเหรียญที่แพงที่สุดก็จะเป็นเหรียญหอสมุดค่ะ หอสมุดวชิรยานนะคะราคาก็อยู่ที่500 ถึง 700 บาทค่ะโดยประมาณนะคะเหรียญหอสมุดค่ะ ราคาแผงนี้นะคะทั้งหมดมี72วาระนะคะ72วาระเนี่ยค่ะเหรียญหอสมุดเห็นไหมคะหอสมุดวชิรยานค่ะ ราคาขายจะขายเท่ากับ10 บาทค่ะทั้งที่อันนี้นะคะจะใหญ่กว่าเหรียญเยอะกว่าแต่ราคาจำหน่ายเท่ากันนะคะ 6,900 บาทค่ะเนี่ยค่ะราคานี้เลยนะคะ 6,900 บาททั้ง10 บาทและ20 บาทค่ะ 6,900 นะคะ20 บาทกับ10 บาทราคาเดียวกันนะคะต่อมาก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญนี่คือเหรียญ10 บาทหมุนเวียน10 บาทพศค่ะนะคะอันนี้จะไม่ดูวาระและดูพศผลิตค่ะพศผลิตแล้วก็มาจัดชุดนะคะ10 บาทเริ่มผลิตปีแรกคือ31ค่ะสิ้นสุดคือ60นะคะรัชกาลที่9ค่ะอันนี้5 บาทนะคะ5 บาทป้านาก็มี46นะคะ10 บาทมี31นะคะครบพศ10 บาทนะคะอันนี้ก็มีไม่มี40อย่างเดียวนะคะราคา 1,290 บาท ไม่มี40นะคะมี46 46ก็ไป700ละนะคะที่เหลือก็500กว่าก็เป็นกรอบเป็นเหรียญอื่นครุฑค่ะครุฑพญาครุฑมหาบพิตรนะคะ 1,200 บาทค่ะพญาครุฑมหาบพิตรเนี่ยค่ะ จะมีให้เลือก3สีนะคะ แผ่นเมาส์อะค่ะสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินค่ะใส่กรอบสีทองค่ะพญาครุฑมหาบพิตรราคา 1,200 บาทเหรียญก็จะมีนะคะ9เหลี่ยมครุฑเฉียง1ครุฑบาท17ครุฑ12สีครุฑเฉียง22ครุฑตรงค่ะ เนี่ยค่ะพญาครุฑมหาบพิตร พกติดตัวพกติดรถ พก แฝนไว้ที่บ้านเป็นสิริมงคลเป็นมงคลเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ค่ะเป็นอำนาจอันเฉียบขาดนะคะ ส่วนเหรียญ50 บาทนะคะ50 บาทนี่จะมีทั้งหมดด้วยกัน12วาระค่ะ12วาระนะคะให้ดูทีละวาระชัดๆนะคะเนี่ยค่ะสำนักข่าวกรอง พระองค์ที ในเรือ ค่ะ ที่จะหายากสุดป้านาถว่าอนาคตนะคะคือจุฬาภรณ์ค่ะ จุฬาภรณ์เขา ตอนที่เขาออกนะคะไม่มีคนจองค่ะคนจองน้อยมากเหรียญเขาจึงผลิตออกมาน้อยค่ะ ออกมาเพียง 140,000 เหรียญเท่านั้นค่ะ 140,000 เหรียญอนาคตมีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ยังพอหาได้อยู่นะคะอีกสักระยะหนึ่ง นะคะจะหาไม่ได้แล้ว ราคาขายไปหน้าเนี่ยค่ะ 2,900 บาทนะคะ เหรียญ50 บาท12 วาระค่ะ12 วาระนี่แต่ละวาระราคา เกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะถึงบางเหรียญอาจจะถึง500ค่ะ อันนี้1 บาทนะคะ1 บาทนี่จะมีทั้งวาระแล้ว ที่ระลึกค่ะเพราะอย่าง 2,500 นี่ไม่ใช่วาระนะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนค่ะ แล้วมีธนบัตรด้วยเนี่ยค่ะที่ระลึกก็จะมีอย่างนี้นะคะเสด็จนิวัตร3 รอบค่ะ แหลมทองเอเชียนเกมอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะครบรอบ จบเสของพระบรมสถาปนา ค่ะ อาหารโลกอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเป็นวาระนะคะ ราคา 1,500 บาทนะคะ1 บาทมีธนบัตรอันนี้จะเป็น5 บาทรวมค่ะทั้งนิกเกิลและ ทั้งรวมทั้งพศ และที่ระลึกค่ะทั้งเหรียญกระสาบที่ระลึกและ เหรียญ หมุนเวียนค่ะรวมนะคะอย่างกาญจนาเนี่ยเขาทั้งกึ่งหมุนเวียนทั้งกึ่ง สะสมค่ะ ชุดละ 1,500 บาทค่ะ กาญจนานะคะจัดเป็นหมุนเวียนก็ได้จัดเป็นสะสมก็ได้ค่ะ จริงๆเขาออกมาเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกแหละแต่ เยอะค่ะเขาให้เขาประชาชนได้เข้าถึงจึง ปล่อยให้ออกมาในสู่ระบบหมุนเวียนนะคะกาญจนาเนี่ยค่ะเหรียญนี้จะใหญ่สุดเลย2 บาทนะคะเป็นเหรียญ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ค่ะมีใหญ่อยู่เหรียญเดียวเนี่ยค่ะ2 บาท เหรียญอื่นเขาเท่ากันหมด ติดต่อไปได้นะคะ 0626272555 นะคะ2 บาทตัวหนานะคะ900 บาทรวมใส่กรอบนะคะ อันนี้จะเป็น1 บาท1 บาทนี้ป้าไม่ได้ใส่29ให้ค่ะก็ราคาก็จะอยู่ที่390 390นี่มีกรอบมีแผงมีเหรียญ เกินคุ้มนะคะพร้อมที่จะไปมอบเป็นของฝากของขวัญของที่ระลึกได้เลยค่ะ ครุฑอีกแบบหนึ่งค่ะกรอบอันนี้กรอบจะเป็นสีเงิน ข้างในเขียวค่ะ ราคา 1,200 บาทค่ะกาญจนาค่ะกาญจนา10 เหรียญค่ะ1 ตัง 5 ตัง 10 ตังถึง20 บาทค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ